ทีวีสีช่องสามและบริษัทในเครือพร้อมด้วยผู้จัดละครศิลปินดาราผู้ประกาศข่าว น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณร่วมถวายอาลัยแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่หน้าอาคารมาลีนนท์ถนนพระรามสี่ เริ่มด้วยการขับเสภาโดยครูมืดประสาททองอาราม ทุกคนร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีและน้อมจิตแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช จากนั้นคณะผู้บริหารผู้จัดละครนักแสดงและผู้ประกาศข่าว ร่วมลงกราบเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์
เออ ทั้งแผ่นดิน ยินเสียง สะอื้นไห้ ทุกดวงใจ พังพิน สิ้นมิ่ง ควัน เย็นอย่าเยียบ หยาดน้ำตา ความจาบัน พระเสด็จ สู่สวรรค์ คันลาย ลา ภูมิ พลัง แผ่นดิน สิ้นลับแล้ว ทูลกระหม่อม ดวงแก้ว มารับเมื่อลา เหลือแต่เพียง ลอยทาง พ่อสร้างมา ขอเป็นข้า รองพระบาท ทุกชาติเนื้อไป
สวัสดีค่ะ คณะผู้บริหาร คณะผู้จัด ผู้ประกาศ นักแสดง และพนักงานสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสามทุกท่าน ด้วยสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสามสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นประมาณไม่ได้ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช วันนี้พวกเราจึงขอรวมตัวกันร่วมใจน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ พระเมตตาและพระราชกรณียกิจที่ยังประโยชน์สุขแก่พระสกนิกรชาวไทยมาตลอดพระชนชีพ วันนี้พวกเราทุกคนขอน้อมรำลึกถึงพระองค์ท่านสุดหัวใจ ลำดับแรก ขอเชิญทุกท่านถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์ค่ะขอเรียนเชิญคุณสุรินทร์กฤติยาพงษ์พันธ์ รองกรรมการผู้จัดการ และผู้ปฏิบัติการแทนรักษาการกรรมการผู้จัดการ สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสาม ถวายความคำนับ และกล่าวคำแสดงความไว้อาลัยถวายแด่พระองค์ท่านค่ะ
มนสิการกราบเบื้องพระบาทแก้ว เสด็จสู่ไตรทิพย์แล้วไอสวรรค์ ขอไตรทศทะธรรมลง อารักษ์อภิวัน จอมราชันภูมิพล สถิตทรงนภาพร ปวงข้าพระพุทธเจ้าขอน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหารและพนักงาน สถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสาม
ขอเชิญทุกท่านถวายความเคารพค่ะลำดับต่อไปขอเรียนเชิญทุกท่านร่วมร้องบทเพลงสรรเสริญพระบารมีค่ะ
ข้าวรพุทธเจ้า เอามโนและศิรกรานพระภูมิบาลบุญญาดิเรกเอกบรมจักรินพระสยามินพระยศ งยง เย็นศิราเพราะพระบริบาล ผล พระคุณทรักษา ปวงประชาเป็นสุขสารขอ บันดาล ถ้าประสงค์ใด จงสฤษ ดัง หวังวรหาฤทัย ดุจจะทอง ช
ถวายความเคารพค่ะ ลำดับต่อจากนี้ เราทุกคนจะพร้อมใจกันน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านที่มีอเนกอนันต์ ไม่สามารถที่จะกล่าวพรรณนาได้ณที่นี้ ในช่วงเวลาต่อไปนี้ขอเชิญทุกท่าน ร่วมใจกันสงบนิ่งเพื่อเป็นการแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บัดนี้ถือว่าเสร็จสิ้นพิธีการถวายสักการะและแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ปวงข้าพระพุทธเจ้าตัวแทนผู้บริหารผู้จัดละครผู้ประกาศข่าวและดารานักแสดง ถวายความเคารพค่ะ
วันนี้มีการซ้อมพระราชพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราช